สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับทุกๆวันศุกร์นะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Money Amulet นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องของเงื่อนไขของการใช้ชีวิตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่มาต่อจากการที่ผมเนี่ยรีวิวน้ำหอมของแบรนด์ Zara นะครับว่าเอ๊ะถ้าเราใช้น้ำหอมของ Zara ที่ X กับ Jo Malone เนี่ยเราจะดู cool หรือไม่ cool นะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยจะเป็นเซียนน้ำหอมที่เรียกว่าใช้แต่น้ำหอม niche น้ำหอมราคาแพง แต่บางครั้งก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะลองน้ำหอมของ Zara จังเลย แต่พอฉีดแล้วเนี่ยคนจะแบบเอ๊ะดูว่าเราใช้น้ำหอมราคาไม่แพงหรือเปล่านะครับผมว่าตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจชั้นดีมากๆนะครับที่จะเอามาพูดกันในเรื่องราวของเงื่อนไขของการใช้ชีวิตนะครับผมอยากจะแบ่งเงื่อนไขของการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นสองอย่างนะครับเงื่อนไขบางอย่างครับเพื่อนๆทำให้เราเนี่ยหมดเนื้อหมดตัว เงื่อนไขของชีวิตบางอย่างทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างตัวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครที่จะบอกได้ว่าเงื่อนไขแบบไหนมันดีที่สุด เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์มีเหตุผล มีรูปแบบชีวิตที่ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถกลับไปทำได้นะครับคือการที่มองหาว่าเงื่อนไขอะไรบางอย่างในตัวเราที่ทำให้เราหมดตังค์โดยที่เราไม่รู้ตัว ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเรามีเงื่อนไขที่เราต้องเป็นคนที่เป็นที่สุดของทุกอย่าง ของทุกอย่างต้องเป็น limited edition นะครับ ต้องใช้ก่อนคนอื่นเป็น trendsetter นะครับ แล้วก็ต้องใช้อะไรที่แบบแปลกแล้วก็พิเศษกว่าคนอื่นมากมายนะครับ แน่นอนว่าเงื่อนไขแบบนี้ทำให้เราเนี่ยจะต้องจ่ายเงินมากกว่าคนอื่นเสมอ และเมื่อเราได้ของเหล่านั้นมาแล้วในชีวิตนะครับ ของเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราในอนาคตได้จริงหรือเปล่า ภาพลักษณ์ระดับนั้นเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขกับชีวิตจริงหรือเปล่า หรือว่ามันทำให้เราเนี่ยมีความทุกข์มากยิ่งขึ้น เพราะว่าสตางค์ในกระเป๋าของเราเนี่ยค่อยๆหมดลงไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีแล้วนะครับ ตอนนี้แทบจะบางคนอาจจะแบบโหหมดเนื้อหมดตัวช้อปปิ้งไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งปีหน้า อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของแต่ละคนนะครับ หรือเงื่อนไขอะไรบางอย่างในชีวิตที่สามารถทำให้เราเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวได้ มีเงินเก็บได้ มีรายได้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะพออยู่พอเป็นอย่างมีความสุขได้ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างจากตัวเองเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปติดตามใน Instagram แอท MARTINPHU เพื่อนจะเห็นภาพนะครับ การทำงานทั้งหมดซึ่งเยอะมากครับ ประมาณ หกพัน กว่าภาพในวันที่ผมเนี่ยทำคลิปนะ ที่เห็นใน Instagram เนี่ยเป็นเพียงแค่บางส่วนของชีวิต ต้องใช้คำว่าเป็นเสี้ยวเล็กๆเท่านั้นเอง แต่พอมานั่งไล่ดูว่าชีวิตเนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง ทำอะไรมาบ้าง ผมเนี่ยบางทีนั่งไล่ดูตัวเอง โอ้โห ทำอะไรมาเยอะมากเหมือนกันนะครับ ลูกศิษย์ผมเข้าไปดูก็มีความรู้สึกคุณครูทำอะไรเยอะเหลือเกิน หรือแม้กระทั่งเคยให้คุณเจนะครับ เลือก select ว่าคุณจ๊อบไปงานอีเวนต์มาทั้งหมดกี่งานอะไร คุณเจก็ถึงขั้นแบบโอ้ท้อแล้วครับ เพราะว่ามีภาพอยู่ หกพัน กว่าภาพ มานั่งนับว่าไปงานทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ย โอ้โห มันเยอะจนเกินที่จะนับนะครับ ถามว่านับได้ไหมนับได้ได้นะครับ แล้วก็มีงานไหนที่ไม่ได้ลงไหมก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ทำ Instagram เนี่ยผมมีเงื่อนไขอยู่พอสมควรในการที่จะลงภาพแต่ละภาพใน Instagram นะครับว่าจะต้องมี condition ยังไงบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แต่พอผมมาทำ YouTube เนี่ยผมปรับเปลี่ยนเงื่อนไขของตัวเองหมดเลยนะคืออยากจะทำอะไรทำอยากจะเล่าผมเล่าเป็นตัวของตัวเองอย่างที่สุดแล้วก็ไม่ได้เป็น production แบบสวยหรูดูแพงอะไรมากมายครับมีกล้องหนึ่งตัวมีไมโครโฟนเอ่อหนึ่งอันนะครับราคาก็หลักร้อยกล้องก็เป็นใช้กล้องโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็เล่าเรื่องไปเรื่อยๆมีข้าวของเอามาตั้ง เพื่อนๆเชื่อไหมว่าระหว่างสองโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียอันนึงมีเงื่อนไขเยอะมากกับโซเชียลมีเดียอันนึงที่แทบจะ มี condition ที่แบบน้อยมีเงื่อนไขที่น้อยมากกลับกลายเป็นว่า YouTube เนี่ยนะครับทำให้ผมเนี่ยเป็นที่รู้จักมากกว่าใน Instagram เยอะเลย แล้วที่สำคัญนะครับแต่ละเดือนเนี่ยอย่างน้อยนะครับก็ยังมีค่ารายได้จากการทำช่อง YouTube เนี่ยเป็นหลักพันแล้วก็ยังพอเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายค่าฟิตเนสได้นะครับมันเรียกว่าเป็นการปรับเงื่อนไขบางอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ได้แล้วก็มีความสุขกับการทำช่อง YouTube มากๆนะครับเพราะว่าอยากจะทำคลิปทำอยากจะอัดคลิปอัด คือไม่ต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องมี production ที่สวยหรูต้องมีเทคนิคการตัดต่อต้องได้ essential ของความรู้สึกแห่งความ luxury หรือความหรูหราเลยผมตัดทุกอย่างทิ้งมีแค่เสียงแล้วก็ skill ในการเล่าเรื่องแล้วก็มีแค่ของดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเพราะฉะนั้นพอเล่ามาถึงจุดนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองไปปรับเงื่อนไขบางอย่างในชีวิตดูว่าอะไรที่ทำให้เราหมดตัวแล้วก็ปรับให้ง่ายขึ้นแล้วก็อะไรบางอย่างที่เราปรับแล้วเนี่ยมันทำให้เป็นเงื่อนไขที่เราสามารถสร้างรายได้ได้นะครับหรือว่าสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับผมว่าเราก็ควรที่จะรักษาเงื่อนไขตรงนั้นเอาไว้นะครับมันไม่มีอะไรที่แบบถูกหรือว่าไม่มีอะไรที่ผิดแต่มันอยู่ที่การเลือกของเรานะครับแล้วโลกเนี่ยเปลี่ยนไปทุกวันเงื่อนไข condition ต่างๆมันก็อาจจะเปลี่ยนไปตามวัยตามประสบการณ์ก็ได้นะครับก็เลยอยากจะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังในคลิป Money Amulet นะครับ ในท้ายคลิปนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูเครื่องประดับของแบรนด์ Cartier นะครับผมมีอยู่สองชิ้นนะครับให้ดูแหวนแทนนะครับเพราะมีเพื่อนๆเนี่ยถามถึงนะครับหรือว่าเรียกว่าเป็นของแถมแล้วกันนะครับสภาพเนี่ยก็ยังใหม่อยู่นะครับอันนี้เป็นนาฬิกา Cartier Tank นะครับรุ่น Cartier Tank Solo นะครับเป็นไซส์ Extra Large ก็คือเป็น เอ็กซ์ แอล ตัวเครื่องเป็น Automatic นะครับเป็นเรือนหนึ่งที่ผมเนี่ยชอบมากนะครับแล้วก็มีความ slim นะครับอันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ Cartier นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเหมือนกำไลนะครับก็เป็นกำไลเชือกแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทองคำขาวนะครับแล้วก็เป็นคอลเลกชันที่เรียกว่า Trinity นะครับ Trinity จริงๆเนี่ยเป็นคอลเลกชันของเอ่อเริ่มต้นที่เขาสร้างคอลเลกชันนี้จริงๆเป็นผู้ชายนะครับเป็นเพื่อนรักกันสามคนนะครับอยู่กันคนละประเทศนะครับแล้วเขาก็ดีไซน์แหวนให้มีความผูกพันกันนะครับเป็นการเชื่อมโยงถึงแบบมิตรภาพนะครับต่างๆแต่ของ Martin Phu เวลาที่เห็นแหวน Trinity เนี่ยจะนึกถึงเอ่อ เรียกว่าพลังความหวังกำลังใจอะไรต่างๆนะครับ ความผูกพันก็เป็นคอลเลกชันหนึ่งที่ชอบนะครับ ถ้าถามว่าเงื่อนไขของผมเนี่ยตอนที่ผมจะซื้อข้าวของของ Cartier นะก็คือว่าผมเนี่ยมีเงื่อนไขอย่างเดียวว่าให้เลือกของที่ตัวเองคิดว่า timeless ที่สุด ใช้ได้นานที่สุดมีแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นในชีวิตผมก็คิดว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นไซส์ที่ใหญ่พอสมควรสำหรับข้อมือผู้ชายนะครับแล้วผมเนี่ยใส่ได้ แล้วคุณแม่ผมก็เป็นคนที่ข้อมือใหญ่นะครับ แล้วผมคิดว่าเอ๊ะถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็สามารถที่จะใส่นาฬิกา Cartier Tank นี้อันนี้ได้นะครับ แล้วก็มีความ timeless มากที่ผมซื้อมาแล้วเนี่ยคือแบ่งกันใส่กับคุณแม่ก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆคุณแม่ก็ไม่เคยหยิบไปใส่นะครับเรือนนี้นะครับ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเงื่อนไขที่เลือกมาเนี่ยก็คือเอาเป็นราคาที่ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะจับต้องได้นะครับ เพราะจริงๆนาฬิกา Cartier Tank เนี่ยมีรุ่นที่เป็นทองคำก็มี มีรุ่นที่เป็น skeleton ก็มี เป็นรุ่นที่เป็นตัวจบก็มี แต่ผมมีเงื่อนไขแค่ว่าเอาที่ตัวเองไปถึงแล้วก็ timeless นะครับ หยิบขึ้นมาใส่ได้ และทุกครั้งที่หยิบขึ้นมาใส่ก็รู้สึกมีความสุข ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นรุ่นที่ราคาเนี่ยเรียกว่าย่อมเยาที่สุดนะครับในบรรดานาฬิกา Cartier ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ กับกำไลที่เป็น Trinity นะครับ ผมเองเนี่ยตอนที่ซื้อกำไล Trinity จำได้เลยว่าหลุยส์เวตตองเองเขาก็จะออกมาเป็นเหมือนตัวล็อกนะครับ แต่ก็ขยับเงื่อนไขของตัวเองว่าอยากจะใส่เครื่องประดับที่เป็น fine jewelry จริงๆ คือที่เป็นทองคำขาวจริงๆ ไม่อยากจะใส่อะไรที่เป็นเครื่องเงินอีกแล้วในชีวิตนี้ ไม่อยากจะใส่อะไรที่เป็น brass หรือเป็นทองเหลืองอีกแล้วนะครับ ถ้าจะลงทุนเนี่ยอยากจะลงทุนกับจิวเวลรี่จริงๆ ณ ตอนนั้นนะครับที่ซื้อ ก็เลยเป็นเงื่อนไขที่ขยับเงื่อนไขของตัวเอง แล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะซื้อมานะครับ พอซื้อมาเสร็จปุ๊บก็รู้เลยว่าโชคดีเหลือเกินที่ตัดสินใจในการซื้อ condition อันนี้ เพราะถ้าผมซื้ออันที่เป็นหลุยส์เวตตองนะครับ พอเป็นเครื่องเงินพอใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะหมอง แล้วเราก็ต้องไปนั่งเช็ด แล้วก็ไปดูแลทำความสะอาดนะครับ แล้วพอเราซื้อมาเป็นทองคำขาวแบบนี้จริงๆนะครับ คือก็ยังใหม่วิ้งแล้วก็ทรงคุณค่านะครับ แล้วก็มีคุณค่า เพราะเขาคือแบบคือของจริงอ่ะเป็นเป็นเครื่องประดับที่มีมูลค่าด้วยตัวของเขาเองจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มตังค์อีกนิดนึงผมก็ได้กำไลที่ใส่ได้ตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาถ้าเชือกขาดเราก็ไปให้ Cartier เขาเปลี่ยนได้ ในขณะเดียวกันนาฬิกาเนี่ยแทนที่ผมเนี่ยจะไปซื้อรุ่นที่เป็นทองคำนะครับ รุ่นที่เป็นเรือนทอง ซึ่งราคาอาจจะ double ไปอีกพอสมควรนะครับ ผมก็ลดเงื่อนไขของตัวเองเนี่ยให้ง่ายลงก็กลายเป็นแบบรุ่นที่เป็น basic ธรรมดาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าของบางอย่างเนี่ยผมมีการเพิ่มเงื่อนไขของตัวเองให้ขยับขึ้น ของบางอย่างเนี่ยผมมีการลดเงื่อนไขของตัวเองให้มันง่ายขึ้น แล้วบางครั้งนะครับบางอย่างที่เราลดและบางอย่างที่เราเพิ่ม เวลาที่เขามาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นคอมโบที่สวยงามมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ใส่สองอย่างนี้ด้วยกันอยู่บนข้อมือ ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มีความสุขมากนะครับจากการที่ผมเนี่ยขยับเงื่อนไขของตัวเองในการใช้ชีวิตนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจเพื่อนๆลองไปดูว่ามีเงื่อนไขบางอย่างในชีวิตของตัวเองอะไรบางอย่างที่ต้องปรับบ้างนะครับอะไรที่ปรับลองปรับอะไรที่เปลี่ยนได้ลองเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ